ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรใช้จักรยานในการรับชม
สวัสดีนะทุกคนมาพบกับพลอยอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พลอยมาในเกมหนอนซ่าล่าสมบัติกันนะคะทุกคน เกมนี้ทุกคนก็ไอหนอนนี่ทุกคนก็น่าจะรู้จักกันดีนะมันเพราะมันดังมากนะ พลอยเองก็ชอบดูเหมือนกันนะหนอนเนี่ย อะไรที่เราไม่เคยเล่นอะไรใหม่ๆเราก็ต้องลองนะทุกคน หน้าตามหนอนมันกวนตีนมากนะทุกคนว่าไหม วันนี้เราพกทุนมาไม่เยอะนะทุกคน พลอยชอบเล่นเกมแปลกๆนะทุกคนอันนี้แปลกๆเนี่ยพลอยชอบเล่นมากแต่แบบเราก็ไม่รู้แล้วว่ามันจะแตกหรือไม่แตกอะนะ แต่เออเราเล่นไว้ก่อน ทุกคนฟรีเกมไหมอ้าวฟรีเกมเฉยทุกคน ฟรีเกมหรือฟรีเกลือเอาดีนะ เอาดีนะแม่นะ อ้าว big win เฉย mega win แล้ว mega win ก็มาแล้ว super mega win ทุกคน โอ้ ก็ปังอยู่นะ ว่าไปเด้อ มาเร็ว ซ้อนฟรีเกมไหมอ่ะ เอาทุกคน big win มาอีกแล้ว หกร้อยบาทตอนนี้ โอ้ยฟรีเกมก็ดีอยู่เด้อแม่ ว่าไป เอ้า ทุกคน big win มาอีกแล้ว สี่ร้อยแปดสิบแหม่ โอ้ ปังอยู่เด้อแม่เด้อ ว่าไป หาว่าไปเด้อ หาว่าไปเด้อ ปังอยู่เด้อ ฟรีเกมกันใช่ไหมทุกคน เอ้า ฟรีเกมมันเข้าง่ายจังทุกคนเกมเนี้ย ยังไม่มีอะไรเลยนะทุกคน สงสัยจะเกลือแล้วมั้งนี่ อ่า สองร้อยสิบหกบาท อ๋อ big win มาอีกแล้วทุกคน เอา mega win จ้ะ เอาเรื่องอยู่นะแม่นะ แม่นะ เอาเรื่องอยู่นะแม่ เอา super mega win แม่ อะไรจะปังขนาดนั้นแม่จ้ะแม่ สองพันสองร้อยห้าสิบหกบาทจ้ะแม่ จ้ะแม่จ๋า จัดต่อไม่รอแล้วแม่จ้ะ ได้มาสองพันสี่ร้อยแปดสิบแปดบาทนะแม่นะ สงสัยวันนี้มีเงินไปช็อปแล้วนะแม่นะ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องพลอยด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ เอ้า ทุกคน big win มาอีกแล้ว โอ้แม่เกมนี้มันก็แจกอยู่เด้อแม่ หกร้อย สองร้อยสี่สิบ มาเลยแม่มา กำไรได้ทุนพันกว่าบาทนะทุกคนตอนนี้ตอนนี้กำไรอยู่หก หกพันกว่าบาทนะ กำไรห้าพันกว่าบาทนะตอนนี้ เราลองซื้อฟรีเกมไหมทุกคน สัก สัก สักรอบหนึ่งเนาะ วัดดวงไหม ถ้าแตกรอบนี้ได้กำไรนิดหน่อยก็เอาแล้วนะ เอาแม่เอ้ย บิ๊กวินมาอีกแล้วแม่ เอาแม่ โอ้ยบิ๊กวินมาอีกแล้วจ้ะแม่จ๋า แม่จ๋าเกมนี้มันก็ดีอยู่นะ เพราะว่าเกมนี้มันแตกดีนะทุกคน ทุกคนว่าว่าไหม เอาไปลองไปหาเล่นกันได้นะ พลอยก็เพิ่งเล่นครั้งแรกเหมือนกันนะเกมนะ ได้กำไรมาพัน โอ้ขาดทุนซื้อไปตั้งสองพันนะทุกคน ขาดทุนตั้งสี่ร้อย สามร้อยกว่าบาทเนี่ย อ่ะ น้อยแล้วก็ยังได้กำไรนะ ใครชอบคลิปพลอยก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ได้กำไรนิดหน่อยแล้ว เอาไปทำทุน ไปช้อปปิ้งกันนะ บ๊ายบาย